ชายคาแล้วนะครับ ก็นิมนต์มายังเก้าอี้รับรองที่ทางคณะ ทางวัดได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ก็ขอกราบนิมนต์ทุกรูปเลยนะครับ และขอทำความเข้าใจ นะครับ คณะพระสงฆ์พิจารณาผ้าบังสุกุลและเจ้าอาวาสทุกรูปนะครับ ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มานั้น ให้นั่งด้านในโดมหลังใหญ่นะครับ ส่วนพระภิกษุสงฆ์พระลูกวัดและสามเณรนะครับ ให้นั่งด้านเต็นท์ทางทิศตะวันตกของโดมนะครับ ก็ขอ ความอนุเคราะห์ไปยังพระคุณเจ้าทุกๆรูปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
คนแก่ คนแก่นั่งอยู่
คนละอันครับขอคนละอันครับ
ข้าวเต็มแล้วดู ไปนั่งข้างหน้าเลยยาย
ไหนไอ้เนี่ยทางไหน
ให้พี่เลยให้พี่เลยนับตัง เนี่ยให้พี่คนละอันเลยแล้ว
ดูทางนี้คนละอันนะคะเดี๋ยวไปแย่งกันนะ ถือมืออยู่ไหนถือครับถือ ถือ อีกอันหนึ่ง มา โอนยังไม่ได้มา
ปิดแล้วก็เปิดใหม่10 นาทีได้ 3-4 นาทีแค่นั้นแหละ
เอา10 นาทีขอบคุณครับ
ใจลงเพื่อนเลย มารอเบอร์เตรนู้น
ส้ม
มารอเตร
มีปรำกันนักหลัง
เออ อยู่เสด็จเนี่ย
จ้า สวัสดีค่ะคุณพ่อแซมนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อวันนี้ก็ครัวนะคะของยายนะคะตาอวยทรัพย์มงคลก็ทำโรงทานน้ำส้มเกล็ดนะคะ น้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะมานะคะบริการนะคะ คนที่นะคะมางานศพนะคะหลวงพ่อนะคะ วันนี้
อีกไหม
ไอติมน้ำตาลทานไอติมไหมคะ
อ้าว
วัดมันทองมุกน่าจะกด
ตี
มันคือทองโมเย
ทองโม ค่ะเจกีเตรียมโมก
เออใหญ่ก็ได้จะตีไง
ทองដាក់ក្នុងរថហើយគេពីព្រឹកគេថាយកថងចុះហ៎
สามคนนะคะขอตามไปด้วยคนนะคะ
เองไม่เอามาใส่อาปูน
พ่อแซมทานไอติม
จะไม่เยอะเพราะขนมตุ่ม
ใส่เม็ดแล้วดูหรอ
เจ้าเองกีตาแถวโยนมีดเลย ไม่เอา ไม่เตียวก็ไม่เอาทำแถวหนูไม่เอา
นี่บาเองอยู่กับยัวยู
โอ้สวัสดีครับ ไปที่ไหน แล้วใคร
คนสำคัญเอาถุงมาใส่ให้
นั่นแหละ ไม่มีถุงหลังทำแต่ก้อนมันจะพังมารวย
ทางโม
ทำใส่ชุดเองเองตัวดาว
ที่พูดกันค่ะได้กะกีเตรียมทางโมคุณเอง
กินเตรียมเยอะเลย เอาตกปีเงี้ยเลยกินตรง
เย้ยทางโมขึ้น
ว่าทางปลา
ให้ยายเลยหนูให้ยายเลยค่ะ
คุยเรื่องหนังโรงก็รีไงสไลเดอร์แอปเนี้ยต้องเนี่ยมาคุยเลยไหม คุยหลังทางไปหนังเลย
ทานไอติมไหมจ้าลูก
เหนื่อยเลย
ไม่ทาน เอาไอติมมาให้ทานไม่ทานคุณเอาไอติมมาให้เขาเขาไม่กินเขาอยากแจก
ก็อยากแจกคุยแจกเด้อ
เอาไอติมมาให้นะคะก็ไม่ทานเลยนะคะทานนะคะไม่ทานนะคะ ให้ยาย ร้าน
อุ้ย อุ้ยเอาไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปทิ้งขยะที่หนูแล้วก็มาเอาใหม่ครับอย่าทิ้งตรงนี้ครับ
ขยะอยู่ตรงนี้เอง
มีขยะเอาไปทิ้งขยะนะครับ
เอานำไปหวานเอาไปให้น้อง
มันเย็น ทางเลยโอ้ยนะคะสวัสดีแม่ป้อนของนะคะนะคะจากน้องคุยมาเด้อนะคะวันนี้ก็เป็นราชการนะคะเพิ่งศพนะคะของหลวงพ่อนะคะก็กี่โมงเนาะนะคะ
16
จะไม่รู้กี่ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อเซฟนะคะจากน้องปุ๋ยนะคะน้องปุ๋ยค่ะไอติม คุณพ่อไอติมค่ะ ของอร่อยทั้งนั้นเลยใช่แล้วคุณพ่อนี่ไอติมนะคะยายนะคะเอามาให้หลานนะคะ ร้านอยากแจกอย่างเดียวนะคะไม่ยอมฝากเลยนะคะ
ในรถมีถุงไหม
ไปเอาถุงในครัวน่ะในครัวเขามีหรือเปล่าเนาะนะคะ
อันข้ามไปให้ข้ามกินอะไรมะ พอเองใจ